โอ้ยมาแล้ว ทำไมผอมจังเลยลูก พะโล้ผอมจังเลย เฮ้ย คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยลูก หิวหิวหิวโอ้ยมอมแมมจังเลย มอมแมมจังเลย อ่ะกินลูกกินโอ้ยอ่ะแบ่งกันลูกอ่ะกินกินกิน อ่ะกิน แม่คิดถึงพะโล้จังเลย วันนั้นกลับค่ำไม่ได้แวะหา คิดถึงแม่ไหมคิดถึงแม่ไหมลูก คิดถึงแม่ไหม อ่ะลูกอ่ะแบ่งกันอ่ะ แบ่งกัน อ่ะลูกอ่ะเมียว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  โอ้ยเก่งจังเลยนี่มาตรงนี้มาจะได้เยอะๆลูก พะโล้เจ้าพะโล้ไข่หวาน เจ้าพะโล้ไข่หวาน โอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย กินสิลูกกินแล้วอ่ะ อ่ะกินด้วยกันอ่ะ อ่ะกินลูกอ่ะ อ่ะเมียวเมียวอ่ะลูกอ่ะ แม่ไปแล้วนะแม่ไปซื้อยาให้พี่โทมัสก่อนโทมัสไม่สบาย เดี๋ยวแม่ซื้อมาฝากอีกเดี๋ยวแม่ซื้อมาฝากอีก แม่คิดถึงจังเลย คิดถึงพะโล้จังเลย ว้านอนกินเลยสบายจัด อ่ะลูกอ่ะแบ่งกันกินอ่ะแบ่งกันแบ่งกันอ่ะกินกิน ฮัลโหล ว้ายรูปหล่อเลย รูปหล่อจังเลย กินสรุปกินแล้ว รูปหล่อจังเลย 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 คิดถึงแม่ไหม ไปอยู่กับแม่ไหมไปอยู่กับแม่ไหมล่ะไปไหม ไปไหมลูกไปอยู่กับแม่ไหม ไปแล้วนะเดี๋ยวแม่ไปซื้อยาให้พี่โทมัสก่อน พี่โทมัสไม่สบาย แม่ไปแล้วนะพะโล้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย